สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลหลักอะอาจารย์แหล่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้มาหยังแอด หิมหอยหิมหนองอู้ยพี่น้องป่าใหญ่ๆคุณพี่น้องป่าใหญ่บักหลายนี่แต่ว่าเขาเจ้าคือบ่มาฟังนี่ซั่นเด้ <coughs> พามาหาพี่น้อง เอฟ ซี พามาตามตัวเลขแนวทางคนนอนป่า คนนอนป่ามาหาป่าพี่น้อง เอฟ ซี คนนอนป่ามาหาป่า มือเพิ่นก็เลยบริเวณว่าง มื้อนี้ก็เลยมาหาฮอดหม่องฮอดบอนเลยพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเราแบบแนวทางคนนอนป่า งวดที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยแฟนคลับแฟนช่อง เพิ่นให้เก้าหกมา เริ่มบัตรบ่ใส่หกเก้าหกสองแต่แม่นสั่นโอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี นี่ตึมเลยล่ะครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของคนนอนป่างวดที่ผ่านมา ยี่สิบ หกงวด งวดที่งวดที่ยี่สิบเจ็ดบ่ผ่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ติดนิดเดียวก็คือเพิ่นให้มาหกเก้าเก้าหก เน้นที่หกเก้าเก้าหก แต่แม่นจะเอาสองใส่เนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้โหโหบ่ธรรมดาเลยล่ะพี่น้องถ้าเอาสองใส่นี่เนาะ กะมื้อนี้มาหาฮอดหมองฮอดบอนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ให้มาถามพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสอบถามตัวเลขแนวทางของคนนอนป่าในเด้อเป็นไปไสมาไส คือมีคือมีแถบเพิ่นมาหาป่าพี่น้องช่วงเวลาน้ำขึ้นท่วมหัวพุ่นได้พี่น้องมองนี่ ท่วมหัวเลยล่ะ อู้ยป่าเป็นไงพี่น้องจะว่าหักเราหักคือบ่มาพี่เห็นเด้ เราคือไปนั่งอยู่พุ่นแต่เด้ มองเคยหากินหาอยากเป็นพี่น้อง เอฟ ซี พุ่น ต่างคนก็ต่างหากินหาอยากไปตื่นเช้ามา ก็คือ นกก็ออกหากินคนก็ออกหากินไปส่วนตัวพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอันนี้คือสัจธรรมมานะพี่น้อง ถ้าบ่หากินหาอยากนอนอยู่บ้านซื่อๆก็บ่ได้กินแหละพี่น้องคือแอดเองคือกัน แอดเองตื่นเช้ามาก็ออกมาทำงานน่ะตัวพี่น้อง หาข่าวหาตัวเลขแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ถ้าแม่นนั่น มาช่วงหน้าน้ำเนาะท่วมหัวพุ่นได้เยินมือพุ่นได้พี่น้องมองนี่ ท่วมหัวเยินมือเลยล่ะ ปวดคนนอนป่าเป็นหมานบริษัทดิพี่น้อง เอฟ ซี มาตกเบ็ดเพิ่นว่า โอ้ มาลีอยู่ผีตัวนี้ โอ้ เขาก็ลงมาบ่ได้จังได
ก็ลงมา
โอ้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 ของสายยังลบบ่พี่น้อง
ก็ลงมา
ของสายยังลบบ่ เขาก็ลงมาพี่น้องว่าจัน โอ้บัดทั้งฝุ่นบ่อนบ่อนอยู่จุ่มตามจุ่มตามอยู่
บ่ใหญ่จัง
เออ
ต้องบ่ เมื่อวานมันกินดีอยู่ก็สิมาสั่งเมื่อวานกินดีอยู่
ฮะ หมู่บ้านนี่กินดีอยู่
เออ มื้อนี้
มื้อ มื้อนี้เลยมาลองเบิ่ง
แม่นครับ
หามันกินดีคือเก่า
แม่น
แสดงว่าหมู่บ้านหมันอยู่นี่
มันจอยมันอยู่ถึง
โอ้
ก็สิใหญ่แล้ว บางจังตีบาทเดียวบ่นั่นก็คือว่าใหญ่เลยน่ะ
โอ้
น่าห่านน่ะ
นั่นถือแล้วพี่น้อง
น่าน
โอ้
เรียบร้อย
เห็นบอกมาน้ำพอพ่อหมานผ้ามา
อืม
โอ้ ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
มาตะตีลง
เขาก็นั่งเขาก็นั่ง
อืมมาตะนั่ง
โอ้ย มันมองนี่มันหมานเลยสิพี่น้อง
ชีดหาอยู่หากินพวกนี้ละได้ลูกแก้วอยู่นี่ละ
ได้ยังเนี่ย
แม่นนี่มองตรงเพิ่นนั่งน่ะ
โอ้
ตัวลูกแก้ว
พี่น้องเราอันเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วหมานอีกแล้ว
โอ้ปากกระแยง มันตามสบายเหมือนกัน
โอ้เอาอีกแล้วพี่น้องขั้นดังจริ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 งนี่แสดงว่าถือด้วยนี่
อีกแล้ว ไว้ไปหันทุกกัน
อืม
ที่ว่าปัญหาผัด
โอ้
เหียห้ำ
เนี่ยยังก่อน
เหยื่อรำ
เอาเยอะล่ำ
รำผสม
เออ พันดีไปเหมือนขึ้น
มันเห็นแล้วโงกกันแหละเห็นโงกเหลือง ครับ
เห็นละโงกเหลือง
แมน
โอ้
สีทองเต็มเดินอยู่ไม่ใครเห็น
เออ
เดียวเห็นผู้เดียว
เออ เอาเราเราลงตะฟังก่อนนี่
เอาลงไปใกล้ๆดีแล้ว
อืม
ลูกไก่มันบ่กินไหม
อืม ถ้าเดี๋ยวพี่น้องได้สามตัวละสองตัวละ
มาแล้ว
ติดปั๊บติดปั๊บละ
นอนใกล้ๆดีละ
ไม่ต้องไปยันใจ
ไม่ต้องย้อนไก่
โอ้
ไก่ไรก็บ่กิน
ใจร้ายกับบ่กิน ไปใจใจร้ายกับบ่กินคือว่าหน้ามันไหลเนาะ
แม่น คือคนเฮาหากินละ
หากินรอฟังเลยเลย
เอาน้ำความฝันจ่อๆเฮานี่ล่ะ
เออ
หาเพิ่น
หัวมันหันจะเสียดายเนาะเอ้ยเก้าหกเนาะ
โอ้ โอ้มายังบ่สวง
ถ้าถ้ามันเก้าหกสองเนาะ
เออ
ทำตัวแตกเลย
สามตัวแตก จะได้ก็ยังนี่
เออ เพิ่นฟันเก้าหกเม็ดเดียวว่าซั่น
อืม
วันนี้ก็ ฟันไว้เจ็ดเห็ดละโงก
เก็บเห็ดละงู
ละโงกเหลืองสิ
แม่น
เก็บเห็ดละโงกเหลือง
ในตำราจะมาที่เก้าหกและก็เจ็ดแปด
<laughs>
มันจะเด่นหกกับเจ็ดใส่หกเจ็ดไปนำสามตัวไปเลย ในตำรา มาอยู่จังสันเห็นว่า
ตัวใดครับ
ไอ้ มันจะเด่นหกกับเจ็ดแต่ว่าให้ไปที่หกเจ็ด
หกเจ็ด
เก้าหก
หกเจ็ด
เก้าหกแล้วก็เจ็ดแปด
เก้าหก แล้วก็ยังก็
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดพี่น้อง เออ ตัวนี้ครับเพราะไปตั้งแต่เป็นเจ็ดเก้าพี่น้อง เอฟ ซี หกกับเก้าตัวเดียวกันสอดทะเลาะมันใหญ่เลย
แมน เลขเป่าเนาะเมื่อกี้นี่โอ้ยสร้างไปออกศูนย์ศูนย์แต่ให้หาหาไว้
เออ
เป่าว่าแล้วมันสิเป่าออกเป่าอีหลีว่าเลขล่าง
เป่าอีหลีจิ
เป่าอีหลีแต่ว่ามันหังผิดแต่แต้มซื่อๆแม่นก็เห็น
ห้องให้หาหาเนาะ มันหลอกศูนย์
ว่ามันเลขหานะ
มันหลอกศูนย์
แม่น
คันคู่กระจับคู่กับห้องให้เก้าหก เอาอีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว
บ่แม่นบ่แม่น คือตัวพี่ ตัวที่ว่าสิตีเนี่ยเสีย
โอ้ โอ้
ปัญญาคาดนั้น บ่อยาก ถอดออกถอดเข้าหน้าลูกกระดิ่ง
เออ
ถ้าเบิ่งสายตามเดี๋ยวบ่เห็นโอ้
หากินรอฟังเลยเนาะ
หากินเราฟัง ไปถึงฟัง หากินแล้วเพิ่นนี่
เออ
หาผู้เพิ่นให้ตัวใหญ่นี่
โอ้ได้ลูกแก้วอยู่นี่เลยจี
แม่น
ลูกแก้วก็ได้อยู่นี่
ตรงที่มันนั่งกันน่ะ
โอ้
นั่นล่ะได้ลูกแก้วอยู่หั่นน่ะ
ปัดตัวมาจากไหนเนาะพี่น้อง ลูกแก้ว ว่าถ้ามันช่วงหนาน้ำนี่ ท่วมหัวโอ้มีเจ็บจัดอยู่เลยพี่น้องนี่นี่
แม่น
เป็นวะ
แม่น
รูปแบบแนวทางวันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นให้ไว้หกเจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็เก้าเจ็ด
ผู้ใดถือกับใส่บาตรไว้เนี่ย
เออ
มันก็ได้เสริมบารมีไปเรื่อยๆใส่บาตรทำบุญ
เออ
ทำความดีไปมันก็สิเสริมบารมีแล้วมันก็สิเข้าเองของมันดอก
เออเออ
กับพักพึ่งพลาดนี่ล่ะงวดแรกโอ้ยสองมาอัดว่าซั่นเข้าสามตัว
ยี่สิบ ยี่สิบหกงวด เขาก็ลดงวดที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซีคิดเบิ่ง
มันสองมาอัดซื่อๆเก้าหกมันนั่นแหล้ว
มันเดิน มันเดินเง่าเลยเนาะ เดินเง่าอีหลี
เก้าหก เก้าหกมันมาแล้ว
เออ
แต่ผิดแต่ว่าสองมาอัด
ถ้ามันถ้ามันเขาฟันสามตัวเก้าหกสองเนาะ
แม่น
เต็มสูบเลยพี่น้องเอฟ
เต็มสูบ
ซี เขาสามตัวงามๆเลยแหละ
แม่น
วันนี้ก็ เก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ด
แม่นครับอยู่นี่เออเฝ้าหาซื้อไว้ว่าเลขซุมนี่สิอันนะคิดว่า
เออ มันจะอ่านเลยจี
เป็นเลขงามของเขา
เจ็ดเพชรละโงกในตำรามันบอกมาเนี่ยนี่พี่น้อง
ครับ
หกเจ็ด เก้าเจ็ด ฝากไว้เป็นแนวทาง เอฟ ซี ถามหาหลายหลายพี่น้อง ถามหาหลาย เพราะว่าแนวทางเป็นบ่ทันหลุดแต่เกิดได้เขาก็หลุดงวดเมื่อกี้นี่บ่ถือว่าหลุดก็ถือว่าใกล้เคียงที่สุดละไปเก้าหกเนาะแต่มันเราสองใส่กับสามตัวแตก ตกมาลำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณขอบคุณคนนอนป่าครับพี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางคนนอนป่า งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้มานำฮอดหม่องฮอดบอล ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นฝากไว้ก็จะเป็นหกเจ็ดเก้าหก เจ็ดแปดและเก้าเจ็ดครับพี่น้องสี่คู่โคโลคือเก่า ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าโชคห้าหมาน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ รูปแบบแนวทางมีสี่คู่พี่น้อง มีหกเจ็ดมีเก้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ด ผู้ใดมักตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เพราะว่าเพิ่นมาปล่อยออกไปนี่มันดังโหลดเด้แล้ววะมันอั้นโหลดเด้แล้ววะ กับโบเน่ได้มานอนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ลองไปจับหาเบิ่งหาโชคหาหมานก็ไปสั่งบุญสั่งกุศลไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจกินนี้น้ำ เอฟ ซี มักรูปแบบแนวทางกับคนนอนป่ากันจังไปพิจารณาเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ